มันเป็นเรื่อง reading การอ่านนะคะ ที่เป็นเหมือนการ์ตูน คือถ้าเราทำภาพแบบนี้ใช่ป่ะ ถ้าเราทำภาพแบบนี้นะคะ มันจะทำให้การอ่านมันทำไม น่าสนใจยิ่งขึ้นเนอะนะคะ เพราะนั้นเนี่ยตัวเองลองฟังเพลินๆนะ เดี๋ยวนี้นิวช่วยพี่เอด้วยนะ ช่วยแปลด้วย โอเคป่ะ เออ ดูตามจอไปเนอะ เรื่องนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ย write and listen ก็คืออ่านแล้วก็ฟังนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็มีการไปเที่ยวที่ทะเลใช่ป่ะนะคะ <coughs> ตัวชื่อเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าชื่อเรื่อง What is a dolphin family called นะคะ ก็คือเหมือนกับแบบว่าครอบครัวของ family อะไรนะ dolphin ที่ถูกเรียกจะถูกเรียกว่าอะไร แสดงว่ามันต้องเกี่ยวกับ dolphin แน่เลย dolphin คือตัวอะไรลูก
ปลาโลมา
ปลาโลมานะคะ รู้กันทุกคนเนาะ รู้ปลารู้เนาะ ทีนี้มาดู what my feet are wet ก็คืออะไร อะไรอะเท้าของฉันทำไมเปียกใช่ป่ะ เออ แล้วเขาก็บอกว่า where are we now พวกเราทำไม อยู่กันที่นี่หรอ Let's see มองดูสิ ก็คือคุยกันนะคะ ไม่มีอะไร พี่ไม่แน่ใจว่าที่มาที่ไปของ3คนนี้เขายังไงนะคะ ช่อง2อยู่ฝั่งนี้ อ่ะ ก็ดีมากเลย เขาบอกช่อง2อยู่นี่ คือเวลาเราอ่านอะ บางครั้งถ้าเราการ์ตูนมันจะมีความแบบตึกตึกตึกถูกป่ะ เหมือนช่องซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย เออ บางครั้งเขาก็จะบอกเราแบบนี้ We are in Africa เขาบอกว่าพวกเราอยู่ที่อะไร ที่ไหน แอฟริกานะคะ I think this is a Indian Ocean ฉันคิดว่าที่เนี่ยมันเป็น Indian Ocean ก็คืออะไร รู้จัก Indian Ocean ไหมคะ Ocean คืออะไร
โอเชียน
อ่ะ Ocean คือมหาสมุทร Indian คือ
อินเดีย
อินเดีย มหาสมุทรอินเดียนะคะ ประเทศอินเดียอย่างเดียวเท่านั้นที่เรียกอินเดีย อะไรที่อยู่ในอินเดียจะเรียก Indian ทั้งหมดแม้กระทั่งคน เหมือนไทยแลนด์อะ ไทยแลนด์เราเรียกประเทศไทยอย่างเดียวใช่ป่ะ แต่สังเกตป่ะ คนไทยก็เรียก Thai people วัฒนธรรมไทยก็เรียก Thai culture เข้าใจพี่เอ๋ใช่ป่ะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้น Indian คือสิ่งที่เป็นของอินเดียนั่นแหละ แต่พูดถึงอะไร อ๋อ มหาสมุทรนั่นเอง อ่านมา2ช่องมีคำตอบ it's beautiful คือมันสวยมากนะคะ มันสวย พี่เอ๋อ่านมา2ช่อง พี่เอ๋เข้าใจว่า3คนนี้เขาน่าจะเป็นคนทะลุ สถานที่ไปที่ต่างๆได้หรือเปล่าไม่รู้พอเขาดูใช่ป่ะ มีพี่เขาบอกมาแล้วนะคะว่า 3 คนนี้ใน story ของหนังสือของพี่เขาเนี่ยมันคือการทะลุไปยังมาที่ต่างๆได้ทำไมพี่เอถึงรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าในช่องแรกของเราตอนที่อ่านตอนแรกเลยอะเนี่ยตรงเนี้ย ในช่องแรกมันดูแบบมีความแบบงงๆว่าเฮ้ยทำไมเท้าฉันถึงเปียก อะไรแบบเนี้ยหนูเข้าใจพี่เอใช่ปะนั่นก็เกิดจากการที่มันทำไมมันต้องไปโผล่นะที่ใดที่หนึ่งแบบงงๆแน่เลยนี่โอเคไหม อ่ะโอเคนะ
เหมือนว้าร์ปมาเหรอ
เหมือน warp มาเหมือน warp มาเหมือนประตูทะลุมิติอะไรประมาณเนี้ยเออนะคะ เออ
เท้าเปียก
อะไรนะ
พอทะลุมิติมาปุ๊บเท้าเปียกปั๊บเลยถาม
เออเลยแบบอ้าวเรามาโผล่ที่ไหนกันนี่อะไรประมาณนี้นะคะทีนี้เรามาดูต่อ What's that in is it rubbish เฮ้ยอะไรนั่นน่ะนั่นคืออะไรอ่ะ is it rubbish is it rubbish ก็คือ rubbish แปลว่าอะไร มีใครรู้มั่งมิ้นรู้ไหมเรียนมาแล้ว rubbish ขยะ คำนี้แปลว่าขยะค่ะ <coughs> มีตะข่ายหุ้มอยู่เนี่ยอย่างนี้เลยใช่ป่ะ rubbish แปลว่าขยะนะคะถ้าตัวเองอยากจดศัพท์ตัวเองจดในชีทที่ได้กันไปได้เลยนะคะเออ จดได้เลยเขียนให้มันคุ้นมือนะคะอ๋อมีศัพท์ใหม่มากเขียนได้เลย นะ rubbish ก็คือขยะทีนี้ทำไมมองเป็นขยะเพราะมันมีเหมือนติดตะข่ายมานึกภาพออกป่ะเหมือนกับใครห่อหุ้มอะไรแล้วเอามาทิ้งแบบทิ้งลงมหาสมุทรหรือเปล่า เนาะ ต่อนะคะ <coughs> คนนึงก็เลยบอกไม่รู้เหมือนกัน I don't know นะคะ ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่า look ดูสิ is a baby dolphin why ในตรงนี้นะคะ look is a baby dolphin ดูสิมันคืออะไร baby dolphin ก็คือ ลูกปลาโลมา ปลาโลมา dolphin คือปลาโลมานะคะปลาโลมาปลาวาฬก็ใช้คำว่าอะไรนะ
เวล
whale
เวล
อันนี้คือปลาวาฬ W H A L E โอเคปลาวาฬ นี่นิวทันเนาะ Poor thing มันแย่มากเลยคำว่า poor thing เป็นคำเหมือนอุทานออกมาเหมือนแบบโอ้ทำไมแบบมันดูแย่มันเป็นสิ่งที่แย่มากเลยที่เราต้องมาเจอแบบนี้ยังไงต่อดีข้อ5นะช่องที่5ก็เลยบอกว่าอะไร Quick เร็วสิ help me find some shell นะคะ ก็คือเร็วๆ ช่วยฉันทำไมหา shell มานี่เร็วๆหน่อยมาช่วยฉันหา shell shell คืออะไร หอย เดี๋ยวดูเขาเอาหอยมาทำอะไรพี่เอ๋รู้แล้ว แต่ไม่รู้จะถูกหรือเปล่า เออ เพราะเราอ่านไปพร้อมกัน หอย
แต่จะเป็น
คาปู คาปูน่าจะเป็นชื่อคนนะคะ คาปู คาปูชิโน่ป่ะ <laughs> ชื่อเหมือนกาแฟเลย คาปู has got a biggest shell คาปูมีอะไร has got คือมีใช่ป่ะ a biggest biggest แปลว่า ใหญ่ที่สุดเหมือน the most เป็นคำเดียวกับ the most แต่เขียนคนละแบบนะคะ ถ้าเติม est เมื่อไหร่แปลว่า ใหญ่ที่สุด ก็คือคาปูมีหอยที่ใหญ่ที่สุด เท่านี้ถ้าดูจากรูปเนี่ย คนที่ชื่อคาปู น่าจะไม่ใช่คนแล้วล่ะ
เป็นสัตว์เลี้ยง
น่าจะคือลิง เพราะเขาถืออะไร ถือเปลือกหอยที่ใหญ่มากบนมือ โอเค เห็นไหมเดาไม่ผิด รูปที่ 6 เขาบอกว่า cut it like this ก็คือให้เอาอะไร เปลือกหอยอะมาตัดอะไร ตัดตะข่าย ตะข่ายภาษาอังกฤษคือ net นะคะ ใช่ไหมคือนึกถึงเวลาเราอยู่ในทะเลในความเป็นจริงก็คือเราจะต้องแบบเหมือนต้องหาอุปกรณ์ที่มันอยู่ใกล้ตัวใช่ป่ะนี้นิวมาช่วยหนูจะไปหามีดหากรรไกรที่ไหนหนูอยู่ในทะเลและยิ่งวาร์ปมาไม่ต้องพูดถึง ไม่ได้ไม่มีแน่นอนไม่ได้เตรียมมาแน่นอนถ้าจะวาร์ปมาแบบนี้ โอเคป่ะแสดงว่าก็คือจะเอามาตัดตะข่าย be careful ระวังนะแจ็คอ่ะผู้หญิงคนนี้พี่ยังไม่รู้เลยว่าชื่ออะไรพอดีเรามาอ่านเขาตอนกลางเรื่องเขาชื่ออะไรหนูรู้ป่ะเออ be careful แปลว่าอะไรระวังนะ be careful careful แปลว่าระวัง พอพูดเป็นภาษาพูดก็คือระวังนะ ระวังอะไรก็คือหอยมันคมถูกปะเวลาจะตัดตะข่ายหนูก็ต้องระวังอย่าให้ไปโดน dolphin ไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะบาดเจ็บอีกถูกไหมคะ เราจะช่วยเขาเนอะโอเค Poor thing เดี๋ยวก่อนย้อนกลับมา poor poor จริงๆเนี่ยแปลว่าจนหรือแย่นะคะอ่ะ poor เนี่ยแปลว่าจนหรือแย่ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็มาต่อเนอะ look นะ โอ้โห ยิ้มกันปากบานเลย มองดูปลาโลมา pod dolphins pod คืออะไร มากันเป็นครอบครัวเลย เป็นฝูง pod แปลว่าอะไร ฝูงนะคะ dolphins pod เราเรียนกันบ่อยมาก นี่นิวรู้จักคำนี้ป่ะ คนในจอสองคนน่ะรู้จักอยู่แล้วจำได้ไหม แต่สองคนนี้รู้จักไหมในคลาส dolphin pod dolphins แล้วก็ apostrophe s แล้วก็ pod มันคืออะไรนี้นิว
หลายตัว
ไม่ใช่ ถ้า dolphin หลายตัวเราจะเขียนแบบนี้ ใช่ไหมคะ dolphin หลายตัวคือมี s เพิ่มมาถูกปะใช่ไหมคะไอ ใช่ไหมแพร แต่ถามหน่อยสองคนนี้ รู้ไหมมันแปลว่าอะไร apostrophe s จำได้ปะ
แสดง
เออ แสดงความคนนึงตอบ possessive คนนึงตอบแสดงความเป็นเจ้าของดีมาก ถูกทั้งคู่นะคะ ก็คือฝูงของปลาโลมา เวลาเราแปล เราก็แปลย้อนหลังแบบนี้ โอเคป่ะ ก็คือฝูงของปลาโลมานั่นเองนะคะ แปลว่าของนะคะ โอเคไหมคำนี้นะคะ แสดงความเป็นเจ้าของก็เลยเหมือนพวก my your her his จำได้ใช่ป่ะ เออ my pen คือปากกาของฉัน ใช่ป่ะ แต่ถ้าพี่เอจะพูดว่าปากกาของมิ้น พี่เอจะพูดว่าอะไร Mint's pen โอเคป่ะนี้นิว ทันป่ะ เออ เคยเห็นยังคำนี้ apostrophe s เนี่ย ถ้าพี่เอจะบอกว่าปากกาของนินิว พี่เอจะเขียนนินิวแล้วก็อะไร pen แบบนี้ ก็จะแปลว่า ปากกาของนินิว ก็คือแปลจากหลังไปหน้า โอเคป่ะ แต่ถ้าพี่เอจะพูดว่าปากกาของพี่เอ พี่เอจะเขียนแบบนี้ ถูกไหม my pen โอเคไหมเออ คือแสดงความเป็นเจ้าของแบบนี้ เข้าใจนะ เพราะคำที่มันเป็นชื่อมันไม่มีคำว่าของแบบนี้ไง ถ้าหนูจะหาคำที่มันเป็นชื่อหนูต้องเติมตัวนี้เพิ่ม โอเคป่ะ ทันนะ เออ หลับยัง Hello หลับยัง เฮ้ย ถามแล้วตอบด้วย หลับยัง <laughs> ในจอเขายิ้มเห็นไหมนะทำไมช่วงนี้คนในจอดู alert จัง คนในคลาสนี่ดูแบบว่านิ่งๆ ดูหนุนดูน้องในจอหนุน <laughs> เห็นไหมตั้งแต่คลาสเมื่อกี้เห็นแล้วป.3น่ะ เห็นไหม โอ้โห alert กันขนาด อ่ะ ต่อมานะคะ ก็เลยบอกว่า they are very อะไร friendly friendly แปลว่าอะไร ใครใครก็ได้ช่วยที
เป็น
เป็นมิตร เออ ดีมากลูกช่วยกันตอบนะคะ เป็นมิตรนะคะ ต่อมา อันนี้เขาบอก activity book page 33 page 3 30 33 แปลว่าเหมือนกับแบบว่าจริงๆ เรื่องนี้มันมีต่อที่หน้า 33 ของหนังสือนะคะ หนังสือเล่มนี้น่าสนใจมากเลยเนอะพวกเรา เอามาเรียนกันไหม <laughs>
เยอะอ่ะ
เออ มันดูน่าอ่านมากเลยนะคะ เราเลยบอกว่า they are saying thank you พวกเขากำลังพูดอะไร ขอบคุณพวกเรานะคะ เหมือนกับเป็นความดีใจที่แบบช่วยเหลือเพื่อนของเขาไว้นะคะ ช่วยเหลือพวกของเขาไว้ It was a pleasure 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 แปลว่ามันเป็นความอะไร ประทับใจนะคะ ประทับใจ ตื้นตันใจอะไรอย่างนี้นะคะ <coughs> ทีเนี้ยเรื่องเนี้ยเขาสอนให้รู้ว่าคำว่า value คำนี้แปลว่าคุณค่านะคะ คุณค่า แต่คือเขาใส่ตัวเขียวๆแบบเนี้ย เพื่อที่จะแบบสอนเราว่า เอ้ย การอ่านเรื่องเนี้ยมาทั้งหมดเนี่ย มันคือ keep your sea and ocean clean ก็คือเป็นการช่วยกันทำไม keep คือเก็บ keep your sea คือเราเก็บทะเลไม่ได้ถูกปะ keep your sea ก็เลยแปลว่าอนุรักษ์อะไร รักษา อนุรักษ์หรือรักษาทะเลของเรานะคะ ภาษาไทยเรียกอนุรักษ์ใช่ป่ะ รักษาทะเลของพวกเรา and clean อะไร ocean clean แล้วก็รักษาความสะอาดให้กับทะเลหรือมหาสมุทรนะ พื้นที่ที่เป็นธรรมชาติของพวกเรา โอเค น่ารักไหม เออ น่าสนุกนะคะ เห็นไหมว่า เออ เนี่ย อย่างเงี้ย เราก็รู้แล้ว สิ่งหนึ่งที่พี่เอ๋โอเคมากเลย คือทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย ของใกล้ตัวมันมีประโยชน์ เช่นเปลือกหอย ใช่ป่ะ เออ เปลือกหอยก็มีประโยชน์ ใช่ไหม เราสามารถที่จะเอาในส่วนที่มันคมเนี่ยมาตัดตะข่ายได้ แต่พวกหนูใช้กันก็ต้องระวังเนาะ เออ เราถึงชอบไปเหยียบเปลือกหอยแล้วถูกบาดกัน ใช่ป่ะ เออ อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูนิดนึงนะคะ จากเรื่องเมื่อกี้นี้ถ้าไม่อยากให้มันปล่อยผ่าน ก็เลยมี <coughs> เหมือนเป็นแบบฝึกหัดเล็กๆ ทีเนี้ยเรื่องเนี้ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยอ่านเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้เราจับคู่และเติมคำนะคะ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าแจ็ค รูบี้ and โซเฟีย รู้และชื่อ3คนนี้นะคะ คือแจ็ค รูบี้ แล้วก็โซเฟียเนี่ยเขาไปที่ไหนก็คือไป sea นั่นเองคือไปทะเลถูกปะซึ่งมันก็เปรียบกับ ocean นั่นแหละนะคะ โอเค ต่อมาอันที่2พี่เอกยังไม่รู้หรอกว่าเรื่องอ่ะ เวลาเราทำเรื่องพวกนี้นะคะ อันนี้นี่บอกทุกคนไว้เลยนะ อันนี้ดีมากเลย คือเขาให้เราจับคู่ด้วย แล้วเขาให้เราเติมคำศัพท์ด้วย ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราอ่านเรื่องมาเสร็จแล้วหรืออะไรก็ตามเนี่ย บางครั้งเราอาจจะยังเรียงเรื่องไม่ได้ เราต้องเติมศัพท์ก่อน เพราะเราคุ้นกับการเติมศัพท์ เหมือนกับแบบเราเพิ่งอ่านมาเราคุ้นกับมัน ใช่ป่ะ เพราะนั้นพี่เอกจำได้เลยไอ้เจ้าคาปูชิโน่เนี่ย ไอ้เจ้าลิงเนี่ย มันหาอะไรเจอ
หาเปลือกหอยอันใหญ่
ใช่ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือข้อ F ก็คืออะไร The biggest
เชล
shell ทุกคนช่วยกันตอบ the biggest shell นะคะ ต่อมา Jack use the shell Jack เนี่ยใช้เปลือกหอยในการทำไม to cut
ค่ะ
the net เออ ตัดนะคะ ตัดตาข่าย to cut the net โอเคไหม ไอโอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้ลองเดาดินิวข้อ 4เขาว่า the baby dolphin swim หนูว่า the baby dolphin มันทำไม มันว่ายน้ำไปไหนเนี่ย
ไม่ได้
อ่า ไม่ใช่ ไปไหน
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำไปไหนเหลือ C D E E ป่ะ E ป่ะ ทำไมเป็น E pot แปลว่าอะไร ในที่สุดพี่เอกก็เจอคำนี้นะคะ คำนี้ it คำนี้แปลว่าของมัน it คำนี้แปลว่าของมัน หนูจำได้ใช่ป่ะ เหมือน my อะค่ะ แต่ในเรื่องคำนี้เขาใช้คำว่าอะไรนะ ดออะไร dolphins แล้วก็อะไร pot ใช่ป่ะ ในเรื่องเขาใช้เป็นคำนี้ถูกป่ะ เออ นะคะ เดี๋ยวพี่เอหาหนังสือแบบนี้มาให้พวกเราเรียนด้วยดีกว่า ดีป่ะ
เอง
เอ๊ะแพรชอบ <laughs> อาจจะแบบซื้อให้คนละเล่มไปเลยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวไปเดินดูดีๆซื้อให้กันคนละเล่มเลย เออ แล้วเราเอามาไว้เรียนด้วยกัน ดีป่ะ
หนูเคยมีแต่อ่านไม่ออก
ดีป่ะ ดีป่ะ อะไรนะคะลูก
เคยมีหนังสือภาษาอังกฤษแต่อ่านไม่ออก แค่ว่าตอนป.2เองอะหรือป.1เนี่ยแหละ
<laughs> อ๋อเหรอ เอามาให้พี่เอ๋ดูสิเผื่อจะได้เอาเล่มที่หนูมีอ่ะ เออ เดี๋ยวพี่เอ๋ไปเอาที่บ้าน เอาเล่มที่หนูมีมาให้แบบ มาดูแล้วก็ซื้อให้ทุกคนนะ ถือติดมือไว้ แล้วเราก็จะได้มาเรียนกัน เออ
แค่เรียกแต่ว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษโคตรยาก ยากมากเลยอะไม่รู้จักเลยสักคำ
ตอนนั้นที่เราอ่านเราอาจจะยังไม่รู้จักหรือเปล่าใช่ป่ะเออ ตอนนี้ก็โตแล้ว เออ มันอาจจะง่ายไปเลยก็ได้ใช่ป่ะเฮ้ยจริงๆพี่เอกก็เล็งๆอยู่นะว่าจะหาหนังสือพวกนี้ให้หนูอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย มาเรียนด้วยกัน เออ
แต่ไม่
<laughs> อ่ะโอเคต่อมา ก็คือเอาลืมเลย ข้อ E ใช่ป่ะ to
ตอบ
it ใช่ป่ะนี้นิวตอบงี้ป่ะ to it เติม s ได้เนอะแล้วก็ pot เนอะ is แปลว่าอะไรนะ is แปลว่าอะไรนะ เมื่อกี้นี้เนี่ยเขียนอยู่เนี่ย is แปลว่าอะไร อ่านทุกคนใครตอบได้ is แปลว่าอะไร
It is แปลว่า
อะไรนะคะ
แปลว่าอะไร
ตอบชัดๆพี่เอ๋ไม่ค่อยได้ยินเสียงไอ
แปลว่าของเขา
ของมันนะคะ ตัวเองพูดดังๆได้เลย ของมันก็คือของปลาโลมานั่นเอง โอเคป่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้เป็น <clears throat> to its pod ต่อมาเหลืออีก2ข้อ นี่ไง the dolphin pod ก็มาเห็นป่ะ ฝูงของปลาโลมาจำขึ้นใจเลย pod คำนี้ ฝูงของปลาโลมาทำไม C หรือ D
C
C นะคะ is อะไร very friendly นะคะ is very friendly แบบนี้ โอเค และสุดท้ายนะคะ they see อะไร พวกเขาเห็นอะไร a baby dolphin it needs help นี่ไง need แปลว่าต้องการ จำได้ปะเมื่อกี้นี้เราเรียนบทเรียนที่แล้ว กับป.3 บอก need อันนี้คือต้องการแบบ you need อ่ะ คือขาดไม่ได้ ถ้าคือเราไม่ได้รับความช่วยเหลือ หรือเราไม่ได้สิ่งนี้เนี่ย เราอาจจะมีความแย่ อาจจะตายได้เลย ปลาอาจจะตายได้เลย ถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือ โอเคมานี้นิว เพราะฉะนั้นโฟนเราต้องการไหม <laughs> เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยแปลว่า อะไรนะ they see a baby dolphin ใช่ป่ะ จุดจุดจุด it need help นะคะ H E L P โอเค อ่ะ ทีนี้เราเรียงเรื่องได้แล้ว ช่วยพี่เอ๋หน่อย อ่ะ ข้อเราก็คือเป็น ขอข้อเป็น A B C อีกรอบแล้วกัน เวลาหนูเรียงหนูจะได้ไม่งงกับเลข อ่ะ ข้อ1 B ถูกป่ะ ข้อ2คืออะไร ลำดับที่2คือ จำได้ไหม เรื่องปลาโลมาเมื่อกี้เนี้ย ดีป่ะ ใช่ป่ะ เขาไปทะเลเสร็จแล้วเขาก็ไปเห็นอะไร เห็นปลาโลมาติดตาข่าย ขอเห็นปลาโลมากำลังอยากต้องการความช่วยเหลือ แล้วอะไรต่อดี แล้วคาปูเขาก็เจออะไร เจอเปลือกหอย ใช่ป่ะ แล้วอะไรอีกดี
แล้วก็ แล้วก็ เอาเปลือกหอยไปตัดตะข่าย
แล้วก็เอาเปลือกหอยไปตัดตาข่ายนะคะ ก็คือเป็นข้อ C ถูกป่ะ แล้วอะไรอีก แล้วพอตัด baby dolphin เขาก็หลุดจากตาข่าย เขาก็เลยว่ายน้ำไปหาฝูงของเขานะ และสุดท้ายก็คือเหมือนกับเป็นการบอกว่าเฮ้ย คือปลาโลมามันก็ dolphin ก็ทำไม friendly เลย โอเค วันนั้นเราเรียงเรื่องได้ตามนี้นะคะ สนุกไหม หนุก พี่เอ๋ได้แนวแล้ว เดี๋ยวจะไปหาหนังสือมาให้คนละเล่มนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวไปดูก่อน อันนี้จริงๆเป็นแบบเรียนในหนังสือเรียนชื่อเรื่องอะไรนะคะ Guess That ปะ Guess อะไรนะ Guess What นะคะ เออ Guess What น่าสนใจนะคะ และตอนนี้ที่เราเรียนกันอยู่คือ Guess What นะคะ หน้าปกสีบานเย็นนะคะ ของชั้นป.5 นะคะ ซึ่งไม่ได้ยากเกินไปสำหรับคลาสของพวกเราที่อยู่ในติวได้ดี ไม่ได้ยากเกินไป เพราะฉะนั้นน่าสนใจมากเลยสำหรับป.5 เออ เดี๋ยวพี่เอ๋จะไปหาคล้ายๆ Guess What ของป.5 มาละกัน แต่พี่เอ๋ว่าป.5 กำลังดีมากเลยสำหรับศัพท์การใช้คำอะไรอย่างเงี้ยพอน้องอยู่ป.4 น้องตอบได้ โอเคป่ะ แสดงว่ามันเป็นการนำมาใช้ได้ดีเลยแหละนะคะ ข้างล่างมีอะไรป่ะ โอ้ยเติมเติมอีกแล้ว ช่วยกันเติมง่ายมากเลย ง่ายมากเลยอันนี้ถ้าทำข้างบนได้ข้างล่างง่ายมากเลย เขาให้เติมคำจากเรื่องที่เรารู้ help แปลว่าช่วย pleasure แปลว่า ประทับใจ ใช่ป่ะ pleasure แปลว่าประทับใจ pot แปลว่าอะไรนะนี่นิว ฝูงนะคะ เออ rubbish ขยะนะคะ ถ้า rubbish ขยะ แต่ถ้า rabbit กระต่ายนะ กระต่าย เออ มันอยู่ในหน้าอะไรนะคะ มิ้งบอกพี่เอ๋หน่อยดิ สองหน้าเนี้ย Guess อันนี้คือจากหนังสือ Guess That ไอ้ Guess What ในหน้า 32 กับ 33 Guess What ป.5 นะคะ หน้า 32 กับ 33 โอเค อ่ะ ต่อมา <clears throat> Jack Ruby Sophia are in Africa by Indian Ocean is a very beautiful มันสวยมากเลยทะเลนี้นะคะ เด็กๆทำไม see something in the water นะคะ ก็ได้เห็นบางสิ่งที่อยู่ในทะเล ในตอนแรก at first แปลว่าในตอนแรกนะคะ ในตอนแรก I look like มันมองดูเหมือน look like แปลว่าคล้ายนะคะ มองดูคล้าย มองคล้าย โอเคป้า look คือมอง like คือคล้าย มองคล้ายกับอะไร ขยะนะคะ R U B B I S S ทันนะในจอทันนะ ทันนะ ฟังไปเรื่อยๆนะ นี่นิวทันเปล่า เออ นะคะ มองดูเหมือนขยะ but is the baby dolphin แต่จริงๆแล้วมันคือลูกของปลาโลมานะคะ They find shell พวกเขาก็เลยหา shell ก็คือเปลือกหอยนะคะ and they use them และก็ใช้มัน to อะไร To help นะคะ อย่ามันไม่มี cut นะ อย่า to cut the dolphin นะ ไม่ใช่เอามาตัดปลานะ <laughs> อย่าเอามาตัดปลาโลมานะ เอามาช่วยก็พอนะคะ เอามาช่วย เออ เอามาช่วยปลาโลมา The dolphin swim ปลาโลมาว่ายไป with it อะไร ว่ายไปที่ไหน ที่ port เออ
ว่ายไป
ใช่ป่ะ เออ เก่งมากทุกคน The dolphin pod say อ่ะ The dolphin pod say คือ <coughs>
Thank you.
Thank you ฝูงปลาโลมาก็เลยบอกว่าขอบคุณนะ It was อะไร Pleasure นะคะ ประทับใจ เออ For children to help แล้วก็สำหรับนักเรียนที่อะไรเอ้ยไม่ใช่นักเรียนสำหรับเด็กที่ช่วยเหลือเด็กๆ <laughs> โอเคไหมนี่นิว ดีไหมจำได้หลายคำเลยป้าเรียนแบบเนี้ย เออ สนุกเปล่า เออ อ่ะ ต่อมาสุดท้ายอันนี้นะคะ What can you do show the value keep our sea and ocean clean เราเนี่ยจะเขาเรียกอะไรเนี่ย you do show the value เราจะสร้างคุณค่านะคะ หรือทำตัวเองให้เป็นประโยชน์ยังไงในการที่จะช่วยรักษาอะไร รักษามหาสมุทรทะเลของเรา แล้วก็ทำไม ocean clean แล้วก็ในการที่จะทำความสะอาด ก็คืออะไร ไม่ทิ้งขวดลงใน bottle แปลว่าขวดนะคะ throw คือขว้างใช่ป่ะ
ค่ะ
ลงทะเล don't make อะอะไร คิดว่าไม่ทำอะไรดี
ไม่ทำไม่ทำขยะ
ไม่ทำขยะใช่ค่ะ เก่งมาก เก่งมาก rubbish นะคะ ไม่ทำขยะ โอเค tidy up ก็คือเก็บ tidy มันแปลว่าให้เป็นระเบียบ tidy up ก็คือเก็บนะคะ เก็บอะไรให้เรียบร้อยหลังจากอะไร after
เก็บขยะ
เก็บทำความสะอาดหลังจากอะไร
ค่ะ
หลังจากอะไรดี จริงๆมันหมายถึงอะไรหลังจากที่เราใช้ใช่ป่ะ หลังจากที่เราใช้อะไรดี use อะไร หลังจากที่เราใช้อะไรดี จริงๆใช้อะไรดี
ใช้
use อะไรดี
เส้
พี่เอ๋ให้คำนะคะ use things สิ่งของที่เราทำไม to อะไร to eat ก็ได้ คือเก็บ คือใช่เรากินแล้วเราต้องเก็บ
รองห้องรองเท้า
ฮะ
เก็บแบบเวลาแบบ อย่าลืมรองเท้าอะไรแบบเนี้ยอย่าลืมความชอบ
เออ คือแพรกำลังจะเสนอว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เก็บของที่เรากินให้เรียบร้อย แต่เราก็แบบอย่าลืมรองเท้าคำว่าอย่าลืมรองเท้าพี่เอกเข้าใจนะ
อย่า
บางครั้งเวลาเราไปทะเลเราถอด แล้วเราก็เหมือนแบบ เดินเท้าเปล่าใช่ป่ะ แล้วเวลาเรากลับรถเราอาจจะจอดอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย เราก็กลับเลย get ป่ะ คือไม่ได้ใส่รองเท้ากลับมันมีนะลูก เพราะว่ามันจอดใกล้ไงบางครั้งเราลืมไง เราก็ขึ้นมาทั้งอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ก็เข้าใจอยู่ แล้วก็ don't drop อย่าทิ้งอะไร
ทิ้งสิ
ก็จริงๆก็อย่าทิ้งขยะก็ได้อีกนั่นแหละ
ค่ะ
ใช่ป่ะ อย่าทิ้งขยะ อย่าทิ้งรองเท้าก็ได้แพ้
อย่าทิ้งขวดน้ำด้วย
เออ อย่าทิ้งขวดน้ำ
ลง ไข่
จริงๆทุกอย่างที่เราพูดถึงเนี่ย มันเป็นหลายสิ่งเราเติม s ก็ได้นะคะ อันเนี้ย don't make อ่ะ rubbish ก็คือไม่ทำขยะเหรอ ไม่ทำความอะไร ไม่ทำความสกปรกก็ได้นะคะ อ่ะ dirty ก็ได้ โอเคป่ะ นะคะ โอเค เท่านี้ สนุกไหมลูก
สนุก
เออ ดูท่าจะสนุกมากเลยนะ เดี๋ยวพี่เอ๋ไปหาแบบนี้หนังสือมาให้พวกเราด้วยนะคะ มิ้นโอเคไหมคะ เออ เคลียร์เลยใช่ไหมแบบนี้ นี่โอเคไหม โอเคนะ เดี๋ยวเราเอาเรื่องของนินิวมาอ่านบ้างในคลาส เนาะ โอเคป้าตัวเองเอาหนังสือมาแล้วพี่เอ๋อ่านให้ฟังแบบนี้ ทำการบ้านกันแบบนี้คราวหน้า คราวหน้า นะคะ เพราะนั้นเรื่องนี้นะ reading เกี่ยวกับดีมากเลย ครบถ้วนกระบวนความก็ ไว้แค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้จ้ะ